แปลกจัง ทำไมเราปิดบัญชีไปตั้งนานแล้ว แต่ในรายงานยังแสดงสถานะว่าค้างชำระอยู่อีก
ท่านทราบหรือไม่ว่า เมื่อท่านได้รับรายงานข้อมูลเครดิตแล้ว พบว่ามีข้อมูลไม่ถูกต้อง ท่านมีสิทธิตามกฎหมายที่จะขอแก้ไขให้ถูกต้องได้ดังนี้ 1. ติดต่อเจ้าหน้าที่ เพื่อยื่นคำขอใช้สิทธิตรวจสอบแก้ไขข้อมูลเครดิต ให้สถาบันการเงินตรวจสอบ และเครดิตบูโรจะแจ้งผลการตรวจสอบให้ท่านทราบภายใน 30 วัน 2. หลังจากที่ท่านได้รับแจ้งผลการตรวจสอบแล้ว หากท่านไม่พอใจคำชี้แจงของสถาบันการเงิน ท่านยังสามารถยื่นคำขอใช้สิทธิบันทึกข้อโต้แย้ง โดยเครดิตบูโรจะบันทึกข้อโต้แย้งไว้ในระบบ และแจ้งให้ท่านทราบภายใน 7 วัน โดยท่านมีสิทธิอุทธรณ์ข้อโต้แย้งต่อคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลเครดิต ซึ่งเป็นหน่วยงานของธนาคารแห่งประเทศไทย ที่กำกับดูแลข้อมูลเครดิต ภายใน 60 วัน เพื่อวินิจฉัยชี้ขาดต่อไป 3. เมื่อมีคำวินิจฉัยชี้ขาดของคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลเครดิตแล้ว เครดิตบูโรและสถาบันการเงินต้องปฏิบัติตามคำวินิจฉัยชี้ขาดนั้น และสิ่งสำคัญ การใช้สิทธิดังกล่าวของท่าน ต้องเป็นการใช้สิทธิโดยสุจริตเท่านั้น